สวัสดีครับ ชาวครอบครัว สี่สิบห้า โอ วี อาร์ ทุกๆคนครับผม วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอนะครับ ไปลีกเวล คัมรี่พรีเมียร์นะครับ คู่ระหว่างอาร์เบอรี่สวิตทาวน์นะครับ ทีมอันดับแปด เจอเนวี่เซนต์อูดอิสนะครับคูอิส ทีมอันดับสิบสองนะครับ มาเริ่มต้นเลยกันเลยนะครับ ก็ เจ้าบ้านเตะไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดนะครับ ชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ สิบเอ็ด ได้ สามสิบ เสียถึง สี่สิบ ลูก ส่วนหลังบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดนะครับ ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สิบห้า ได้ ยี่สิบเอ็ด ลูกนะครับ เสียถึง ห้าสิบสาม ลูก ถือว่าหลังบ้านเนี่ยเป็น หลังบ้านเนี่ยเสียประตูแทบทุกนัดนะค่าเฉลี่ยตกที่ หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด เลยนะ เกือบสองเลยนะ ส่วนราคาวันนี้นะครับให้เจ้าบ้านต่อครึ่งงบลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปด นะครับ ให้รอง หนึ่งจุดศูนย์สอง ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยจ่ายมา สาม ลูกนะครับ สูง ศูนย์จุดเก้าสี่ ให้รอง ศูนย์จุดแปดหก ส่วนราคาพูชนะนะครับ เจ้าบ้านให้ หนึ่งจุดห้าแปด ให้พูเสมอ สี่ และให้หลังบ้านชนะ สี่จุดสอง ถ้าเราดูจากราคาพูตั้งต้น ตั้งแต่ราคาแรกนะ ถือว่าเจ้าให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านว่าจะทุบหลังบ้านได้นะครับ ส่วน ปัจจุบันนะครับ ราคาเนี่ย <coughs> ยังต่อหนึ่งลูกเหมือนเดิม แต่ว่าลดน้ำและจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดเก้า และแล้วก็ให้รองน้ำลดนะครับ ส่วนราคาสูงก็อยู่ที่ สาม ลูกเหมือนเดิม จ่าย ศูนย์จุดเก้าสาม ให้รอง ศูนย์จุดแปดเจ็ด และ ขยับราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสี่สี่ และและให้เสมอ สี่จุดสาม ให้หลังบ้านชนะ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งลักษณะพู หนึ่งจุดสี่สี่ กับบอลต่อหนึ่งลูกเนี่ย เหมือนจะรับประกันเลยว่าเจ้าบ้านทุบได้นะครับ เหมือนเจ้าบ้านจะทุบได้เลยนะครับ ก็ หกนัด ล่าสุดของเจ้าบ้านเนี่ยของอาร์เบอรี่สวิตทาวน์เนี่ย ก็เก็บใช้ได้สามนะ เสมอสอง แพ้หนึ่ง ยิงเก้าลูกนะครับ เสียถึงหกลูก ก็เฉลี่ยเสียประตูหก หกนัดเนี่ยก็ถือว่า เสียประตูแทบทุกนัดนะนัดละหนึ่งลูกเนี่ย แล้วก็ยิงได้ด้วย ส่วนหลังบ้านนะครับ หกนัดล่าสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะ เสมอหนึ่งแพ้ห้าได้ยิงได้แค่สี่ลูกอ่ะ ยิงใครไม่ค่อยได้อ่ะ แต่ว่าเสียถึงสิบหกลูกเนี่ยบ่งบอกแล้วว่าเนวี่เซนคูอิตเนี่ย แผงหลังมีปัญหานะ ลักษณะเนี่ยแผงหลังมีปัญหาจริงๆ ซึ่งสถิติเนี่ย <coughs> เวลาอาร์เบอรี่สวิตทาวน์เนี่ยเล่นในบ้านเจอเนวี่เซนเนี่ย ถือว่ามันก็ ทำได้ดีกว่านะ ในลักษณะ rate ของราคา มันมี rate ราคาครึ่งงบลูกเมื่อปี สองพันสิบเก้า จบด้วยเสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่วันเนี้ยลักษณะการต่อลักษณะพูแบบเนี้ยผมมั่นใจว่าเจ้าบ้านทุบได้นะครับ ส่วนไอ ไอหลังบ้านเนี่ยเนวี่เซนอูอิดเนี่ย หกนัดหลังสุดของมันเนี่ย ทุกครั้งที่มันออกไปเยือนเนี่ย มันมันไม่มีประตูอยู่นัดหนึ่งนะ ตอนที่เจอคาร์ดิฟเมโทรโพลิแทนเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนสามเนี่ย แต่ลักษณะที่ผมสังเกตนะผมผมจับราคาคู่นี้มาพักนึงนะ ราคาของมันเนี่ย มันมีหลุดมาลูกควบลูกครึ่งมามานิดนึงนะที่ผมจำไม่ผิดนะ มันมีราคาหลุดลูกควบมาด้วยนะ ไอ้คู่อาร์เบอรี่สวิตทาวเนี่ยแต่เนี่ยปรับมาเป็นหนึ่งลูกแล้ว ส่วนวันนี้ราคาเปิดมาสูงแรกอะ สูงแรกเปิดมาจ่ายลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยจ่ายมาลูกควบลูกครึ่งจ่าย ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็ให้รอง ศูนย์จุดแปดสอง นะแล้วก็แฮนดิแคปครึ่งแรกนะ มันมีราคาปอปอมาแล้วเมื่อช่วงบ่ายสามจนถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยยังปอปอจ่ายน้ำแห้งตอนนี้จ่ายน้ำตอนนี้เป็นอาร์เบอรี่สวิตทาวมาต่อแฮนดิแคปครึ่งแรกครึ่งลูกน้ำล้นเลยนะครับให้ลอง ศูนย์จุดแปดศูนย์ เลยนะคู่นี้ส่วนสถิติของคู่นี้ไอเนวี่เซนอูอิดเนี่ย ของลีกของมันเนี่ยถ้าจะไม่ผิดมันน่าอยู่ติดอยู่อันดับสองนะยี่สิบเจ็ดนัดเนี่ยออกเกมสูงถึงสิบสาม สิบสามเกมเลย เสมอเจ็ดแล้วก็เกมต่ำอยู่เจ็ดนัดค่าเฉลี่ยสูงก็ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะ ส่วน เออร์เบอรี่สวิตทาวเนี่ยยี่สิบเจ็ดนัดของมันเนี่ยเกมสูงถึงสิบเอ็ดนัดเสมอสองนัดเกมต่ำสิบสี่นัดค่าเฉลี่ยที่ สี่สิบจุดเจ็ด นะครับ ซึ่งผมมององค์ประกอบลักษณะการจ่ายพูนะ สำหรับคู่นี้นะผมคิดว่า มีประตูให้เห็นนะครับด้วยลักษณะของ เนวี่เซนนูอิดเนี่ย เหมือนว่ายังจะไม่ค่อยจะฟื้นเท่าไหร่นะ เพราะหกนัดล่าสุดของมันเนี่ยแผงหนังมีปัญหายาวๆเลยนะ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยแต่ทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่ เนวี่เซนเนี่ยทุกครั้งที่มันออกไปเยือนอ่ะมันทำไม่ค่อยจะดีนะ แต่ถ้ามันออกไปเยือนแล้วไปไปไปเจอเหรียญราคาครึ่งลูกเนี่ยถือว่ามันยังกินได้อยู่นะแต่ผมก็ยังรับประกันนะว่าคู่นี้มีประตูนะครับเนื่องจากอับรีทาวเนี่ย ถามว่าฟอร์มเนี่ย ดีมากไหมก็ฟอร์มก็ไม่ใช่ว่าจะดีอะไรมากมายนะแต่ วันนี้มา วันนี้มาแบบยังไงอะมาต่อราคาขนาดเนี้ยแบกแบกแฮนดิแคปราคาขัดจากครึ่งครบลูกไปหนึ่งลูกเนี่ย ผมมองว่า เจ้าบ้านเอานะผมมองว่าเจ้าบ้านทุบได้นะ ลักษณะการจ่ายพูลักษณะเนี้ย ก็ วันนี้นะครับไป กดสูงแรก อาเบอรี่สวิตทาวนะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ นะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากช่องพี่หมานะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผม ส่วนเรื่อง การเข้ากลุ่มเนี่ยผมผมรับประกันได้เลยนะว่ากลุ่มนี้ถือว่ารับประกันการบวกนะครับ เชื่อใจพี่เสือครับเชื่อใจพี่เสือนะ เพราะพี่เสืออยู่กัน คือเขามีความรู้เขามีประสบการณ์ที่ดีเขามีวิชาอะไรหลาย ๆ อย่างนะ ก็ถ้าใครสนใจนะ ทักมาได้เลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกโชคดีนะครับสวัสดีครับ